สวัสดีครับเพื่อนๆครับก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับ ดีไอวาย เกษตรยุคใหม่นะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม มาชมแปลงผักนะครับผมแล้วก็มาอัปเดตผักสลัดนะครับผมที่เรากล้าไว้นะครับผ่านไป3วันแล้วนะครับผม 3-4 วันแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผักสลัดที่เรากล้าไว้นะครับผมเตรียมที่จะลงแปลงหรือยังนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูกันครับนี่ก็จะเป็นผักชีนะครับผมที่ผมปลูกไว้นะครับเป็นผักปลอดสารนะครับโอ้ผึ้งเต็มไปหมดเลยนะครับผมที่บินบินอยู่นี่เป็นผึ้งนะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับสงสัยเขาจะหอมนะครับผมเขาคิดว่าเป็นกลิ่นน้ำหอมเนาะ นี่ก็จะเป็นผักชีลาวนะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับผมแมงเต่าทองก็มีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผักสลัดกันนะครับผมที่ผมปลูกไว้นะครับผมที่กล้าไว้นะครับนี่นะครับเพื่อนๆครับโอ้ยต้นออกดีมากๆเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับเตรียมที่จะลงแปลงได้แล้วนะครับผม สำหรับกล้าที่เรากล้าไว้นะครับผมสูงประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ผมจะพาชมแปลงผักที่สวนนะครับผมว่ามีผักอะไรบ้างนะครับที่เราปลูกไว้นี่ก็จะเป็นถั่วฝักยาวนะครับผมที่กำลังขึ้นเนาะ ไอ้ตรงนั้นก็จะเป็นมันเทศนะครับผมนี่ก็จะเป็นมะเขือนะครับ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นกวางตุ้งดอกนะครับเพื่อนๆครับผมนี่นะครับ สำหรับใครที่ชอบแกงอ่อมนะครับผมทานกับน้ำพริกก็ได้นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นคะน้านะครับเพื่อนๆตรงนี้ผมปลูก หนาไปหน่อยเนาะนะครับแต่ผมก็แยกออกมาเป็นต้นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นแปลงมะเขือนะครับเพื่อนๆโอ้โหนี่ลูกใหญ่มากๆเลยนะครับเพื่อนๆครับผม นี่นะครับ ส่วนลูกนี้ก็โอ้โห มันชี้ขึ้นไปบนฟ้าเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ สำหรับมะเขือนะครับผมก็จะปลูกเป็นแปลง ทั้งแปลงแบบนี้เลยนะครับผมก็คือแปลงหนึ่งก็ปลูก เต็มแปลงเลยนะครับเพื่อนๆครับ ไม่ได้ปลูกเป็นหลุมนะครับผม นี่นะครับ ปลูกเป็นแปลงเหมือนแปลงผักเลยนะครับเพื่อนๆครับผมนี่นะครับผม ถัดมานะครับผมก็จะพามาดู ต้นหอมนะครับนี่นะครับต้นหอม พวกนี้นะครับผมก็จะปลูกจากเมล็ดนะครับเพื่อนๆครับ ผมซื้อเมล็ดมาจากร้านขาย เม็ดผักเนาะนะครับผมก็ราคาซองละประมาณ10 บาทนะครับเพื่อนๆครับ แล้วก็มาหยอดเป็นหลุมเป็นหลุมเป็นหลุมแบบนี้นะครับเพื่อนๆครับผมเขาโตมาก็สวยมากเลยนะครับเพื่อนๆครับ ถ้าปลูก เป็นหัวนะครับผม ของผมเนี่ยออกมามันจะเน่านะครับผมแล้วก็ก้านเล็กนะครับ นี่นะครับ ใบก้านเล็กนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยสวยนะครับ ผมก็เลยซื้อเมล็ดมาปลูกนะครับ การที่เราเพาะจากเมล็ดนะครับ ผมทำให้ต้นหอมของเรานะครับ ก้านใหญ่นะครับเพื่อนๆครับ ผมดูจากก้านนะครับ นี่นะครับ ก้านใหญ่อวบนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ต้นสูงนะครับ แล้วก็อยู่ได้นานด้วยนะครับ ผมไม่เน่าไวนะครับ ถ้ามีหัวนี่มันจะเน่าไวนะครับ ผมเพราะว่าหัวเขาจะเน่า แล้วก็ทำให้หัวที่เกิดใหม่นะครับขาวๆนะครับเขาจะเน่าไปด้วยนะครับ ก็ทำให้ใบเหลืองนะครับ ข้างๆผมก็จะปลูกคะน้าแซมไปด้วยนะครับ นี่นะครับคะน้าเขาก็ชอบนะครับ ผมอยู่กับต้นหอมนะครับ ข้างๆก็จะมีต้นมะเขือนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูแตงกวากันนะครับ นี่นะครับ ผมแตงกวาผมก็ออกลูกแล้วนะครับเพื่อนๆครับผม นี่นะครับ ลูกใหญ่ก็มีนะครับ ผมโน่นนะครับ นี่นะครับ ผมลูกหนึ่งนะครับ ปลูกไว้แต่พอทานนะครับ ผมแตงกวานะครับ นี่นะครับผม นี่ก็จะเป็นพริกนะครับ ผม เป็นฝักทองก็มีนะครับ ผม ก็ปลูกไว้แต่พอทานนะครับ ผมนี่ก็จะเป็นแปลงผักเล็ก ๆนะครับ นี่ก็จะเป็นผักบุ้งในกระถางนะครับ เพื่อนๆครับ ผักบุ้งแก้วนะครับ ไว้ในล้อรถนะครับ เป็นล้อรถเก่านะครับ แปลงผักแบบพอเพียงนะครับ ผม ปลอดสารพิษนะครับเพื่อนๆครับ ไม่ต้องออกไปเสี่ยงกับโรคระบาดนะครับ เพื่อนคนไหนนะครับ ผมที่มีพื้นที่เล็กๆนะครับ ผมก็สามารถทำเหมือนผมได้เลยนะครับ เพื่อนๆครับ ผมนี่นะครับ แปลงผักแบบพอเพียงนะครับ ผมเฉพาะครอบครัวนะครับ แล้วก็ปลอดสารพิษด้วยนะครับ ไม่ต้องออกไปเสี่ยงกับโรคระบาดในตลาดนะครับ เพื่อนๆครับ นี่นะครับ เป็นไงบ้างครับ มีทุกอย่างเลยนะครับ ผมนี่นะครับผักชีนี่ก็โลเกือบ200นะครับ เพื่อนๆครับ ผมถ้าปลูกเยอะๆนะครับ สามารถนำไปขายเป็นรายได้นะครับ ผมนี่นะครับ ต้นหอมผักชีนี่นะครับ สามารถเอาไปจำหน่ายที่ตลาดได้เลยนะครับเพื่อนๆครับ เป็นไงบ้างครับผมสวนเล็กๆของผมนะครับ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ผมที่เข้ามาติดตามรับชมขอบพระคุณครับผมคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เอาไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับ